ดีครับคุณผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่าน
ครับ
สวัสดีครับพี่แนง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ เรามาตามความฝันพี่แนงโค้งสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ก็เลขออกแล้วนะครับเห็นว่า
ครับ วันนี้วันที่ 15
พี่แนงฝันดีแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะฝันดีแล้วนะครับ
ครับ ฝันดีแล้ว <laughs> แต่ว่าจะเข้าไม่เข้านี่อีกเรื่องหนึ่ง
ครับอ่ะเราก็จะไม่คุยเยอะนะครับ
ครับ
เล่าความฝันเลยพี่แนงฝัน
ก็ฝันว่า
ยังไงบ้าง
มีคนมาบอกว่าพ่อจะตายให้ไปยกครูพ่อ ไปยกครูว่าพ่อจะตายแล้วไปยกครูทีนี้ก็พอไปถึงบ้านแต่มาไหว้น่ะ เป็นองค์หลวงปู่นั่งอยู่นี่เลยไหว้ก็ยกขันห้าขันแปดให้พ่อ ก็ไปบอกกับพ่อว่าพ่ออย่าเพิ่งตายเลยผมไม่มีตังอะไรเงี้ยยังไม่มีตังเลยนี่ก็ พ่อก็บอกว่าเอ้ย อันเป็นเงือบเต้ยังไม่ตายหรอกจะว่ายังไม่ตายหรอกยังอยู่อีกนานก็ยกขันห้าขันแปดมาให้พ่อก็สะดุ้งตื่น ทีนี้ก็ โทรเช้าก็โทรไปถามพ่อก็โทรถามอายุพ่อ พ่อก็อายุ75 76พ.ศ. ก็90 2490พ.ศ. ทีนี้ก็ ยกขันห้าขันแปดก็ตีเป็น58ขันห้าขันแปด ก็ไม่มีเลขเยอะก็มีเลข75 76แล้วก็85 58อะไรเงี้ยนะแล้วก็90มีเลขอยู่แค่นี้
นี่คือฝันอย่างเดียวบอกวันนี้ไม่ได้ฝันเยอะ
ครับก็ฝันหลายเรื่องอยู่แต่ว่ามันจำไม่ได้มันจำได้แค่ฝันตัวนี้อย่างเดียว ก็ฝันอยู่เลขเดียวนี่ฝันอยู่อย่างเดียวฝันว่าไปยกครูให้พ่อยก
รู้ให้พ่อ
ครับว่าพ่อจะตายเขาว่าจะตายแล้วก็ เขามาบอกทางนี้ว่าให้ไปยกครูให้พ่อ ให้ไปยกไอ้ขันห้าขันแปดเขาไปถึงก็ แต่ในความฝันว่าทางนี้กลับบ้าน แต่มาไหว้องค์หลวงปู่สวงตรงกระท่อมเล็กตรงนี้ก็มานั่งไหว้ก็ไหว้ก็ยกครูให้ก็ไปคุยก็ในความฝันนั่งอยู่เป็นองค์หลวงปู่แต่ว่าทางนี้ก็ เห็นเป็นพ่ออะไรเงี้ยนะก็คุยว่าพ่ออย่าเพิ่งตายเลยว่ายังไม่มีตังค์เลยตอนนี้ยังไม่มีตังค์เลยพ่อไม่ใช่ยังไม่ตายแล้วก็อยากเจอมึงอะไรเงี้ยนะคือจะพูดเป็นภาษาเขมรนะ เอามาถามเติมเงบเต้จองเคยอาจเจี้ยจองไอ้มวยเจี้ยมันเลือกครูอัน ไอ้สมองนี่นะเขาก็คุยกับพ่อก็สะดุ้งตื่นมาก็เช้าก็โทรไปถามพ่อว่าพ่อเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยพ่อบอกไม่เป็นไร เพราะว่าฝันว่าพ่อจะตายให้ไปยกครูให้พ่อตายอะไรเงี้ยให้พ่อไปสบายอะไรเงี้ยนะไปยกให้ก็พ่อบอกยังไม่ตายยังแข็งแรงอยู่ไม่ได้เป็นอะไร ก็เลยตีเป็นเลขอายุของพ่อเลยตีเลขอายุกับเลขพ.ศ.พ่อแล้วก็เลขขันห้าขันแปด
แสดงยังไม่ตาย ศูนย์มาไหม ยังไม่ตาย
ก็ 0 ก็เป็น 09 90
โอ้ ถ้าเป็นตัวเลขเป็นอะไรบ้างพี่แนง
ก็เป็นตัวเลขก็จะเป็นอายุพ่อก็ 75 ย่าง 76 แล้วก็ไอ้ยกขันธ์ 5 ขันธ์ 8 นะ ก็ตีว่า 85 58 อะไรก็ได้ แล้วก็ พ.ศ. ก็ 2490
2490
ครับ 2490 ก็จะเป็นอยู่แค่นี้ เลขก็ไม่เยอะ
เลขก็ไม่เยอะ
ครับ
อ่ะ ยังไงก็ให้พี่แนงเลขชอบให้ FC หน่อย พี่แนงชอบแบบไหน
ครับก็ถ้าทางนี้ชอบ ทางนี้ก็จะชอบอยู่ 75 76 แล้วก็ 58 ทีนี้ก็จะดึง ถ้าดึงมาเป็นสามตัวก็ ทางนี้จะดึง 0 มาใส่ตรง 75 เนี่ย 0 จะดึง 0 มานี่ 0 ถ้าเป็นสามตัวนะ ก็ดึง 0 มาใส่ ก็ตรงนี้ก็จะดึง 9 มาใส่หลัง 6 หลัก 9 เนี่ย ก็จะดึง ตัวนี้ก็จะดึง 7 7 ไปใส่ข้างหลังเลข 8 แค่นี้ เลข ครับ ก็ถ้าจะดึงเป็นสามตัวนะ ถ้าสองตัวก็จะซื้อในลักษณะนี้เลย
กลับไปกลับมา
ครับ กลับไปกลับมา แล้วก็ถ้าสามตัวก็จะดึงมา 0 จะมาใส่ตรง 5 ใส่ตรงกลางก็ได้ ใส่เป็น 705 อย่างเงี้ย ทีนี้ก็ตรงนี้ก็เป็น 769 หรือว่า 976 อะไรเงี้ยนะ ก็จะดึงมาอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะดึง 7 ลงไปใส่ตรงหลัง 8 ก็จะใส่เป็น 758 หรือ 857 อะไรก็ได้ ก็มีอยู่ตรงนี้ ก็เลขก็จะดึงไขว้มา ก็ดึงมาก็จะเป็น จะย่อลงไป เลขก็จะน้อยลงกว่าเดิม แต่ทีนี้ก็จะเป็นสามตัว ก็จะตัดออก
อ๋อ
ก็ตัดออก
ถ้าชอบจริงๆ ชอบสุดๆ
ถ้าชอบจริงๆ ก็ชอบ 75
75
กับ 58 เนี่ย
กับ 58
ครับ
ทำไมต้องชอบสุดๆ เพราะว่ามัน
เพราะว่ามันเป็นเลขอายุพ่อจะส่งท้าย แล้วก็เป็น 58 เรายกครูนะ ยกขันธ์ 5 ให้พ่อนะ ยกให้พ่อ ขันธ์ 5 ขันธ์ 8 ยก ว่ามีคนมาบอกว่าพ่อจะเสียอะไรเงี้ยนะ ก็ให้ไปยกครูให้ ถ้าไม่ยกพ่อจะไม่ไปอะไรเงี้ยนะ ก็จะไปยกครูให้ ยกขันธ์ 5 ขันธ์ 8 ให้พ่อ ก็ทางนี้ฝัน ก็ไปยก แล้วก็ไปคุย ไปยกด้วยก็คุยด้วย ก็พ่อก็บอกไม่ได้เป็นไร ไม่ได้เป็นอะไร อยากให้มายกเฉยๆ อะไรเงี้ยนะ ก็อยากมาให้ยกให้อันนี้เฉยๆ เราไปคุยกับพ่อว่า พ่ออย่าเพิ่งตายเลย ผมไม่มีตังค์ไม่มีอะไร แต่ไปพูดภาษาเขมรกับพ่อ แต่ในความฝันมาคุยไม่ใช่พ่อ เป็นองค์หลวงปู่ที่ท่านั่งตรงนี้
โอ้ เป็นองค์หลวงปู่สวง
ครับ
อ๋อ
ในท่านั่งห้อยขาลงน่ะ
อ๋อ
ก็ทางนี้ก็ยกกับแม่บ้านไปยกจานครู ยกแล้วก็ไปคุย แล้วก็มาบอกว่ายังไม่ตายแล้ว ยังไม่ตายหรอก แต่อยากให้มายกให้เฉยๆ อะไรแบบทำนองนี้นะ ก็แต่ในความฝันว่าพ่อตาย ก็จะเขียนเป็นเลขอายุของพ่อมันเลย ก็จริงๆ จริงๆ ก็จะ ถ้าจริงๆ ตรงนี้ก็จะใส่เป็น 2 เป็น2ก็ได้แต่ทางนี้ไม่ชอบ2เลยไม่ได้เขียน ไม่ชอบ2จริงๆมันมี2ด้วยแต่ว่าทางนี้ไม่เขียนถ้าเขียนเลข2ไปมันจะเยอะ ถ้าเขียนเลข2ลงไปเพราะว่ามัน24 2490ก็จะเอาดึงมาแต่2แต่ว่าไม่เอาก็จะดึงมาแค่นี้ก็จะดึงถ้าทางนี้ก็ เขียนไว้แล้วล่ะเขียนให้แม่บ้านเขาซื้อก็จะเขียน705ให้เขาซื้อให้705แล้วก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็น5ไอเป็น769หรือว่า976อะไรเงี้ยนะให้ซื้อให้เขาเขียนดูเขียนให้แล้วแหละซื้อก็เป็น58 58นี่ก็จะก็ถ้า58นี่ก็จะดึง7มา จะดึง7มาใส่ตรงกลางก็ได้7 578หรือว่า587อะไรเงี้ยนะ ก็จะดึงลงมาอย่างงี้
ครับ
3ตัว
สามตัวเนาะ
ครับ
สรุปแล้วก็ฝันพูดง่ายก็คือทั้งพ่อทั้งหลวงปู่สวงด้วย
ครับก็เป็นครูพ่อแล้วก็
อ๋อ
ว่าทางนี้ไปยกครูพ่อนะไปยก เป็นให้พ่อนะยกครู ให้พ่อ ที่บ้านก็ฝันว่าไปที่บ้านไปก็ไปยกครูก็ไปยกกับแม่บ้านนะเพราะว่าก็ต้องไปยก2คน ยกให้
อืม ปกติอยู่นี่ก็ยกประจำเลยใช่ไหมพี่แหนง
ครับตอนนี้ก็จะเย็บครูให้ประจำเย็บครูหลวงปู่ให้ตลอด
อืม
ก็จะเย็บทุกที่ทุกทั้งครูหินทั้งอะไรทางนี้ก็ยกให้หมดทั้งดวงตาแกบฝั่งโน้นก็ยก ก็จะเย็บ ยกตลอด
อ๋อ
ทางนี้ก็จะ ไหว้ ตลอดเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเราผิดอะไรเราเดินบางทีเราเดินข้ามหินข้ามโน่นข้ามนี่ก็บางทีก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาสิ่งอยู่อะไรเงี้ยนะทางนี้ก็จะยก ก็ จะยกให้ ก็ในความฝันก็เขาบอกให้ยกวันนั้นยกวันนี้ให้ยกครูให้เขาอะไรเงี้ยนะก็จะเย็บก็จะเดินเดินดูก็จะเป็นเห็นแต่จานครูเยอะแค่นี้เพราะว่าทางนี้ก็จะเย็บเพราะว่าในความฝันเขาก็จะมาบอกให้ไปเย็บครูให้ตรงนั้นบางที่ก็เป็นเฉพาะแต่กันห้าแต่บางที่ก็ทั้งกันห้ากันแปดแต่บางที่ก็108เลย เพราะว่าเย็บกันเย็บไม่เหมือนกันตรงนี้
โอ้
ค่ะ
ก็ทางนู้นก็จะเป็น108 108ตรงนี้ก็จะเป็นขันห้าข้างในก็เป็น5
ค่ะ ไหว้ครู108ที่หลวงปู่สวงใช่ไหมคะ
ครับทั้งหมดเลย108นี่108ก็คือครูบาอาจารย์หมดเลยทั้ง 108 ถ้าปู่
อืมปู่ฤาษี
ปู่ฤาษี
ฤาษีปู่ศรีทั้งหมดเลย
108 ตนเนาะทุก
ครับ
อืม
ทั้งสีหน้า
ตนทุก
ทุกตัวตน
รอบสีหน้าวัวหน้า
อืม
จ้ะ
สมิงพรายหน้าอะไรทุกอย่างเลยก็ทุก
ปู่ฤาษี
ทั้ง
108องค์
108องค์ทั้งหมดเลยครูบาอาจารย์108องค์ทั้ง
ครบทุก
ครูกนี ครูกนีครูอะไรแต่ว่าจะยกอยู่ฝั่งนู้น
ครบทุกชั้นภูมิเลยเนาะ
ครับก็เขามาบอกว่า ตรงไหนที่ว่าให้ยกครู108ตรงไหนยก ครูขันห้าก็
ค่ะ
บางครั้งก็ ไม่ใช่ว่าขันห้าขันแปดแต่บางที่ก็เป็นขันห้าขันแปดอย่างครูหลวงปู่ก็ขันห้าขันแปดอย่างหินตรงนู้นก็ยกแต่ขันห้าเขาให้ยกแต่ขันห้าเขาไม่ยกขันแปด ก็ในถ้ำหน้าถ้ำตรงนู้นก็ให้ยกครู108เลยเป็นครู108ให้เขาเลย
ครับแม่ตะเคียน
ก็เป็นขันห้า
เป็นคณะธรรมดา
ขันธ์ห้าธรรมดา
ครับ ธรรมดา พระแม่ตะเคียนเขาก็ให้ยกขันธ์ 5เขามาบอกว่าให้ก็ยกขันธ์ 5ก็จะเป็นเฉพาะแต่
อืม
ไอ้ปากถ้ำเนี่ยให้ยกครู108ให้เขา ก็ตรงนั้นก็จะเป็นหลายองค์อยู่ก็ให้ยก108เลย ทีเดียว
ความฝันเนาะพี่แนงเนาะ
ครับ
หลังจากที่ปู่คำเสียนท่านมาปฏิบัติที่นี่นี่ตอนนั้นพี่แนงไม่ฝันเลย
ครับนี่ก็ฝันก็จำไม่ได้ปู่คำแสนมาก็ ฝันวันนั้นก็ฝันว่าแม่ก็จะมาด้วยก็เลขก็ ยังพูดอยู่เพราะว่าแม่ก็เสียวันที่2ก็ยังว่า02อะไรแต่ว่าเลขไม่รักก็เลยไม่เอา ไม่ชอบนะก็เลยครับก็เลยไม่ชอบก็แม่ก็เสียวันที่2
ไม่ชอบ สองก็
ครับวันที่2เดือน1
ส่วนใหญ่ก็จะฝันหลวงปู่คำเสนมาก็ไม่ค่อยได้ฝัน
ก็ไม่ได้ฝันก็เพิ่งฝันนี่แหละฝันว่า เพิ่งฝันว่าพ่อเขามาบอกว่าพ่อน่ะจะตายแล้วจะเสียแล้วก็เขาให้ไปยกครูพ่อ ให้ยกให้ ว่าไปยกแล้วก็ไปถึงก็ไปยก แต่ในความฝันมันไม่ได้ไปบ้านแต่ในความเนี่ยนะเรานะขับรถไปบ้านแต่ในความพูดกันน่ะมาพูดอยู่ในสวนยางที่นี่ มายกครูให้พ่อก็ยกแล้วก็ เขาบอกว่าเขายังไม่ตายหรอกเขาบอกว่าเขายังอยู่อีกหลายปี ก็ได้ยกครูก็ไปถามอายุพ่อก็อายุเขา60 65จะเข้า67แล้วก็ ไปยกขัน 5 ขัน 8ให้เป็นจานขัน 5 ขัน 8เป็นครูขัน 5 ขัน 8ก็เหมือนเราเย็บของหลวงปู่ของ ให้หลวงปู่อะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็ยก
เลขก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะ
ครับก็
ตามนี้เนาะ
ตีง่ายๆตีตามอายุ ตีตามอายุแล้วก็ตีเป็น58แล้วก็พ.ศ.อันนี้เป็นเลขเกี่ยวกับพ่อหมดเลย แต่ถ้าเราจะเพิ่มเลขที่ไม่ได้เขียนก็จะเพิ่มแค่เลข2เลข2 ขึ้นมา
ส่ง โอ้
2ใส่ตรง90ก็ได้290หรือว่า258 276 275อะไรเงี้ยนะแล้วแต่เราชอบว่า2ถ้าเราชอบ2แต่ทางนี้ ชอบตรงนี้ก็คือ0 0จะใส่เป็น705แล้วเลข705นี่ก็เห็นอยู่ในหินตรงนี้ด้วย
เห็นด้วย
เห็นอยู่ ครับ ก็เห็นอยู่ในหินด้วย
อ่ะ สรุปเลขพี่แนงก็คือถ้าพี่แนงจะซื้อแล้วตอนนี้
ก็ซื้อไว้แล้วล่ะซื้อ 75กับ 58
75 เอาซื้อ
กับ
58
ครับ
58นะคะ
75กับ58
ครับซื้อไว้แล้ว
แค่สองขาเองเนาะ
แค่สองขาย
ครับ ก็ซื้อไว้แล้วแต่ว่า
75กับ 58
ทางนี้ก็ซื้อเป็น0เป็น705แล้วก็ตรงนี้ก็จะใส่เป็นจะเป็น7 758อะไรเงี้ยนะจะซื้อครับ
758ถ้าสามตัว
ครับ3ตัวซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว758กับ
อ๋อ
0705แล้วก็
ซื้อไปได้สองใบแล้ว
ครับแล้วก็75เอาท้าย75ก็ซื้อไปแล้ว
ครับอ่ะมีอะไรจะฝาก FC ไหมพี่แนง
ก็ ขอให้ FC รวยๆกันทุกคนนะครับ วันนี้ <laughs> ปังๆ เข้าตรงๆ
ครับโอเคครับคุณผู้ชมนะก็ขอขอบคุณพี่แดงมากเด้อนะครับนำให้แนวทาง FC นะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นแค่นำเสนอผิดถูกไม่รู้นะครับคุณผู้ชมเป็นแนะนำเสมอเนาะ
ครับ ครับ
ผิดถูกก็จะว่ากันชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้สาธุสาธุ
ค่ะ ก็ให้เป็นแนวทางกับทางแฟนช่องนะคะ
ครับ ครับ